บอกสิ่งที่คุณชอบเกี่ยวกับคู่ของคุณในตอนนี้
ณตอนนี้ ความน่ารัก
เฮ้ย
เขินเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับพวกเราจะมาทำการ react คนแปลกหน้า2คนนะครับ ที่เขาจะมาแบบทำการทดลองที่เกี่ยวกับการตกหลุมรัก
โอเค
และเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนั่นคือคุณเขื่อนนี่เอง
หยุดหยุด
หยุด
นี่เสียงดังที่สุดตั้งแต่เคยทำรายการมาเลยนะ
น้องเขื่อนปกติไม่ใช่แบบนี้จะโล่งๆหน่อย
จริงๆยิ่งถ้าพี่อัดกันเองนะไม่มีใครมาดูแล้ว เผลอๆกล้องแม่งตั้งทิ้งไว้เฉยๆด้วย
ในปี 1997 นะครับ มีนักจิตวิทยาท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาทำการทดลองเกี่ยวกับการตกหลุมรัก คือเขาจะมี
อ่ะฮะ
36 คำถามให้คนแปลกหน้าถามตอบกัน
อ่ะโอเค
แล้วดูว่าเขาจะตกหลุมรักกันไหม ซึ่งหนึ่งในคู่ที่เขาทำการทดลองอะครับ มีคู่หนึ่งที่แต่งงานกันไป 36 คำถามนี้น่าจะเป็นอะไรที่แบบทำให้เขารู้จักกันมากขึ้นในเวลาที่แบบ
ตกหลุมรักจริงๆ อ๋อไม่นานเฮ้ยแล้ว
ไม่นานนะ
อ่ะ
ถ้าเราดูเราจะตกหลุมรักไอ้คนที่แบบ
ไม่เราไม่ได้ถามต่อเราดูอย่างเดียว
หรือว่าเราจะตกหลุมรักกันเองหรือเปล่าคะ
ว้าวพี่มีลูกแล้วสิ ยังเพิ่มความรักได้อีกหรือ
วันนี้เราเลยจัดการทดลองเหมือนกันนะครับ โดยที่มีคนแปลกหน้า2คนมานั่งคุยกันเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าทั้งสองคนน่ะจะเป็นคนที่ใช่ของกันและกันหรือเปล่า
โอเค แต่วันนี้เขื่อนต้องบอกเลยว่าเขื่อนเจออะไรที่ใช่สำหรับหมวยแล้วนะ
จะเข้าโฆษณาใช่ไหม
ใช่ นี่ไง หนูกำลังจะเข้าแล้วค่ะ
นี่ครับ
นมที่ใช่แบบเมจินะครับแลคโตสฟรี
เป็นนมที่ไม่มีแลคโตสปราศจากแลคโตสเพราะฉะนั้น
แลคโตสคืออะไรครับ
แลคโตสคือน้ำตาลที่อยู่ในนมค่ะ แล้วอย่างหนูเนี่ยอยู่ดีๆ พอเข้าวัย 30 แพ้เลย
แพ้
พอมาเจอนมเมจิแลคโตสฟรีเนี่ยก็ทานได้ เพราะฉะนั้นก็เจอแล้วสิ่งที่ใช่สำหรับหมวยค่ะ
นี่ ไม่ใช่น้องหมวยจะมาโฆษณานะนี่คือเรื่องจริงๆ
เรื่องจริงค่ะ
แพ้แลคโตสจริงๆ
เมจิแลคโตสฟรีนะครับ นมที่จะทำให้พวกคุณเนี่ยตกหลุมรักตั้งแต่แรกดื่มนะครับ คู่แท้ของความสบายท้อง ในเมื่อได้เลือกคนที่ใช่แล้ว ก็ต้องเลือกนมที่ใช่สำหรับตัวเองด้วยนะครับ
เย้ ต้องบอกเลยนะคะว่านมเมจิแลคโตสฟรีนะครับเหมาะสำหรับคนที่แพ้แลคโตสแบบเขื่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดทานนมปกติทีไรเนี่ยย่อยยากแล้วก็อาการไม่ค่อยดีครับ ตัวเนี้ยถูกใจถูกคอมากเลยค่ะ ดื่มแล้ว happy มาก ย่อยง่ายสบายท้องค่ะ กับนมเมจิแลคโตสฟรีนะคะ
มีให้เลือก3รสชาติด้วยกันนะครับ ได้ประโยชน์จากนมเต็มๆครับ
เย้
โอเค เราคัด 10 คำถามมาจาก 36 คำถามนะ เพราะถ้าเกิดว่าลง 36 คำถามที่มันจะยาวไปหน่อย
ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น10คำถามที่แบบปังๆเป๊ะๆใช่ไหมครับ
นะ เด็ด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 
ปุ๊ปุ๊เฮียพร้อมไหมคะ
เดียพร้อมหมวย
ชื่อเชนนะครับ ตอนนี้เป็นตากล้องอยู่ที่เทพลีลา
ชื่อผักกาดค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์นี่แหละโสดมานานแค่ไหนแล้วใช่ไหม เป็นปีแล้วค่ะหลายปีแล้ว
โสดประมาณ 5-6 เดือนแล้วครับ
สเปคล่ะ
สเปค ถ้าหน้าตาก็คือได้หมดเลยไทยผมกว้างมาก <laughs> ชอบคนที่ลุยไปพร้อมเราได้อะมีความแมนนิดนึง มีความเป็นผู้นำนิดนึง สมมุติว่าอยากกินอะไรวันนี้ให้เขาเลือก เราก็จะตามได้
ถ้าภายนอกนะชอบคนที่ look bad boy แต่ว่าถ้านิสัยเนี่ยจะชอบคนที่แบบว่า นิ่งๆ มีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าก็เล่นตลกอะไรกับเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
นี่มันพี่เลยนะเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว อ้าวเฮียเริ่มแล้วนะ
เฮียพูด
เฮียเริ่มกุกกุกแล้วนะ
เฮียพูดเล่นเฮียพูดเล่นเมียเฮียดุ
กำลังบอกว่าเหมือนเชนเลย เฮียแทรกขึ้นมาก่อนเลยเหมือนพี่เลยดีกว่า
อ่ะต่อดีกว่า
อ้าวเขาเอาแล้วนะเขาเริ่มแล้วเนี่ย
ชื่อเชนนะครับ เป็นตากล้องอยู่ที่นี่
ชื่อผักกาดค่ะอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ 23 ครับ
เรา20จะ25ปีนี้นะ
อ๋อครับ
นั่นเลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อน
โอเคครับโอเคได้ครับ คำถามที่หนึ่งนะครับ ถ้าพรุ่งนี้คุณตื่นมาแล้วสามารถมีพลังและความสามารถอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง สิ่งนั้นจะเป็นอะไร อยากบิน อยากบินได้
อยากเป็นได้
อยากบินได้ เพราะเขาเรียกอะไรอยากรู้วิวของนกอะว่ามันเป็นยังไงเวลาอยู่บนฟ้าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า เราอยาก warp ได้อยาก warp ไปได้ทุกจักรวาลที่ได้ทั่วจักรวาลเลยนะอยากไปดูดาวอื่นอะไรเงี้ยว่าแบบว่าเป็นยังไงเข้าใจเออ
อืม อ๋อ
ทำไมถึงหวังของศักยภาพน้อยจัง <laughs> แค่หาบินได้เหรอ
ถ้าอยากจะบินได้จะได้แบบไปที่ไหนเลยก็ได้ไง
อ่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก คำถามอ่ะมันคืออยากมีพลังอะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันสื่อว่าถ้าเรามีแฟนตาซีได้ว่าเราทำอะไรได้อ่ะมันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ในความหมายอีก
อ๋อ
มันออกมาจากเขาโดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัว
ทีนึงอะค่ะ เช่นคุณพี่ผู้ชายเขาบอกว่าเขาอยากบินได้ ต้องการอิสระ ต้องการที่จะหลุดออกจากอะไรหรือเปล่า หรืออย่างน้องน้องผักกาด
เขาอยากวาร์ปได้
เขาอยากวาร์ปได้เนี่ยแปลว่าจริง ๆ แล้วเวลาอยู่กับความสัมพันธ์น่ะเขาอาจจะมีบางวันที่เขาอยากไปอยู่คนเดียวหรือเปล่า อยากวาร์ปไปอยู่ที่อื่น
คิดเหมือนพี่เลย
อะไรอย่างเงี้ย
ผมถามพี่เหว่งดีกว่าถ้ามีพลังพี่เหว่งอยากมีพลังอะไร
ผมอยากปกป้องโลกครับ
อาหมวยวิเคราะห์เฮียนะ
ความทรงจำที่แย่ที่สุดของคุณคืออะไรตอนเด็กๆเราเหมือนเล่นกับน้องเงี้ยแต่น้องล้มแต่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่แม่มาตีเรานึกว่าเราแบบไปทำน้อง
แล้วแม่รู้ความจริงป่ะตอนนี้
น่าจะรู้แล้วรู้แล้วเราไม่ได้ผิดอะไรอ่ะเราทำไมเราต้องโดนอะไรเงี้ย
โอเค ของเราคือโดนรถชนตอนป .5 คือเป็นความทรงจำที่แย่มากแบบว่าโดนรถชนคือผ่าหัวแบบโดนแบบเย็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 บมีแผลที่หัวแล้วคือตอนนั้นโดนโกนหัวด้วยนะโกนหัวแหว่งแค่ตรงที่เป็นแผล
อ๋อ
แล้วตรงอื่นยาวแต่ตรงนี้มันเป็นแบบผมผู้ชายอ่ะมันสั้นๆอ่ะน่าเกลียดมากเลย ความทรงจำที่แย่ที่สุดแล้วค่ะ
อันนี้เขื่อนเข้าใจได้ว่าทำไมถึงมีคำถามนี้ใน 36 คำถามอะครับ หลายๆคนควรจะเอาเขาเรียกว่า alter ego ออกมา เราจะ present ในสิ่งที่เราอยากให้เขาเห็นนะเฮ้ยว่าเราทำได้นะ เราเป็นคนตลกนะ เราเป็นคนอย่างนี้นะ ชอบอย่างนี้ทำอย่างนี้เก่ง แต่คนเดทแรก ๆ จะไม่ค่อยกล้าแชร์กันเรื่อง vulnerability อะค่ะ
อืมอืม
มุมที่อ่อนแอ มุมที่เราไม่อยากให้ใครเห็น
อืม
เพราะกลัวว่าคนจะตีค่าว่าตรงนี้เป็นมุมที่คนไม่อยากรู้จักเรา
อืมอืมอืม
แต่จริงๆ
อืม
แล้วการที่คนเราสามารถแชร์ vulnerability ให้กันได้เนี่ย มันทำให้คนเนี่ยสามารถ connect กันได้ครับผม
อืมอืมแต่คือพูดถูกนะเหมือนว่าพอเราเจอกันครั้งแรกอะเรื่องแบบนี้คงไม่ได้คุยส่วนใหญ่มันจะเป็น
อืมที่เรียนมา ไม่ค่อยพูด
คนจะไม่คุยใช
สัพเพเหระเนาะ
แล้วคนส่วนใหญ่ที่จะรักกันก็เพราะว่าปรึกษาเรื่องทุกข์กันด้วยนะ
่
แชร์เรื่องทุกข์
แชร์เรื่องทุกข์แล้วก็ปิ๊งกันจากตึกมันเชื่อมความสัมพันธ์
ใช่เลยค่ะ
ลงล็อกเลย
เพราะเอ้ยต่อดีกว่า
คำถามต่อไป ถ้าคุณรู้ว่าอีก1 ปีคุณจะตาย คุณจะเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของคุณตอนนี้ไหมเพราะอะไร ไม่น่าจะเปลี่ยน เพราะว่า1 ปีมันสั้นมากเลยอะก็คงจะใช้ชีวิตอย่างนี้แหละ แต่ว่ากลับไปอยู่กับคนที่เรารักใช้เวลากับเขาให้มากที่สุด
ผมน่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันก็คือแบบว่าไปอยู่กับคนที่เรารักใช่แต่อ่ะมันก็คือเหมือนกันแหละแต่ว่าปกติเราก็จะแบบเสเพแล้วอยู่ดึกอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเพื่อนดึกน่าจะไปอยู่กับคนที่เรารักให้นานที่สุด
<laughs> เหมือนกัน อ๋อ เออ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 
ไม่แน่ใจว่าคำถามนี้ direct ไปทางไหน แต่ถ้าเป็นเขื่อนเขื่อนจะขยายคำถามนี้ให้ลึกไปอีกว่า why not do it now then แล้วอะไรที่หยุดให้ไม่ทำตรงนี้อยู่ แล้ว
อืม
ในโจทย์นี้ของทั้งคู่ก็คือไปอยู่กับคนที่รัก
อืม
เขื่อนว่าทุกอย่างมันจะมีความหมาย แล้วเราจะรู้ความหมายของมันเมื่อวันที่เราตระหนักว่าเออเรามีอายุขัยนะ ก็คือเหมือนในเคสเนี่ยครับเหลือเวลาอีก1ปีอยากทำอะไร
อืมอืม
แล้วพอคำตอบออกมาคำถามต่อมาก็คือ why not now ทำไมไม่ทำตอนนี้เลยล่ะ
โอ้
ดีป่ะ
สมแล้วที่มาด้านนี้ เขื่อนสุดยอดว่ะ
บอกถึงคุณสมบัติที่ดี5อย่างของคู่ของคุณ อะไร ดูเป็นคนแบบว่า นิ่งๆไม่ค่อยพูดเพราะเราชอบคนที่ไม่ค่อยพูด แล้วก็ดูเป็นคนสุภาพ เรียบร้อยอ่อนน้อม ดูเป็นคนดูแลง่ายด้วย น่าจะเชื่อฟังบอกให้ทำอะไรก็น่าจะทำ
เฮ้ยนี่บอกเชนเลยนะเนี่ย
แล้วก็ดูรักครอบครัวนะดูรักพ่อดูรักแม่ดูรักน้อง ดูเป็นคนแบบถ้าตั้งใจทำอะไรสักอย่างก็น่าจะทำให้สำเร็จป่ะ
อ่า น่าจะร่าเริง
ร่าเริง
แล้วก็คิดบวก
คิดบวกเหรอ
คิดบวก
เออคิดบวก
คิดบวก
<laughs> เราว่าเช่ไหนคิดบวก
แล้วก็ ดูแลตัวเองได้อะ
ดูเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
เพราะพี่ก็อยู่คนเดียวแล้วก็แบบว่าทำงานแล้วตอนนี้แล้วก็น่าจะเขาเรียกอะไรอะ
อ่า
อินกับเรื่องสมมติความรักก็อินเข้าไปเลยงานก็อินไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ข้อห้านี่ก็น่าจะเป็นคนรักครอบครัวเหมือนกัน
อันนี้ดีมากค่ะ อันนี้ก็คือให้ฝั่งที่ถามอะ expectation เขาหวังอะไรจากอีกคนนึง
อืมแล้วว่าอีกคนหนึ่งมีไหม
และอีกคนนึงก็คือเรื่อง limitation ว่าตัวเองมีหรือเปล่าแต่ต้องเป็นสองคนที่รู้สึกปลอดภัยมากที่จะแชร์อะไรกันอย่างนี้ได้นะคะ
อืม
เพราะบางทีแบบพอเดทๆอย่างเงี้ยเราจะแบบ
อืม ไม่กล้าตอบความจริง
ใช่ไม่กล้าตอบความจริงแล้วบางทีเราก็ปล่อยเลยตามเลยโดยที่มันไม่ใช่เราจริงๆคือว่าคำถามนี้ดีมากเลยพรุ่งนี้หนูไปเดท
ดี
Tinder หนูจะใช้เลยคำถามนี้
มา
ถ้าคุณต้องมาเป็นเพื่อนสนิทกับคู่ของคุณอะไรคือสิ่งสำคัญที่เขาควรจะรู้คือเราเป็นคนที่แบบว่าขี้เหงามากจะแบบจะชอบทักเพื่อนตลอดอะไรเงี้ยเออชอบแบบแชทหาเพื่อนคุยกับเพื่อนอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นต้องห้ามรำคาญ
อ่าผมเป็นคนไม่พูดด้วย ก็เงียบถ้าสมมติว่ามีสามคนอ่ะอันนั้นพูดแต่ว่าเหลือกันแค่สองคนอาจจะพูดน้อยลงมันต้องมีตัวกลางใช่ใช่
กับเพื่อนน่ะเหรอกับเพื่อนสนิทอะเหรอ จริงเหรอกับเพื่อนสนิทก็ไม่พูดเหรอ
จริง ใช่ก็แบบว่าไม่มีเรื่องคุยก็ไม่พูดอะไรกัน
เอ้ยเออเป็นคนพูดน้อยดี
ดีนะ
เออดีความจริงเชน
ดีดี
ดีนะ
อะเชนเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ว่าเวลาอยู่เงียบๆกับคนอื่นคนอื่นไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดอะ
นะครับ อืมอืม
ถึงเขาจะไม่พูดเพราะอะไรไม่รู้มันเป็นวายจากมันอะ
มันเป็นตัว ใช่ใช่มันเป็นตัวอารมณ์ดีตัวยิ้ม
บอกคู่ของคุณว่าคุณชอบอะไรในตัวเขาต้องเป็นความจริงแม้จะเป็นสิ่งที่คุณไม่กล้าบอกกับคนที่เพิ่งเจอกันอืม ชอบอะไรในตัวเขา
ลุ้นนะเนี่ย
การมองโลกในแง่ดี
อ่า
ของ ของพี่
เออของเราก็ชอบที่เป็นคนไม่ค่อยพูดนะเราชอบคนที่แบบไม่ค่อยพูดมากนิ่งๆ
อ๋อครับ
เออ
เฮ้ยยิ้มอะไรกันนะ
เอ้ยเผลอๆคู่นี้เขาอาจจะคลิก
มีไหมถามได้ไหมคะว่าคลิกไหมคะแอบคลิกไหม
ก็มีแบบบางมุมบางข้อ
บาง moment ที่แบบเฮ้ย
หรือมันจะเป็นไปได้วะอย่างนี้เหรอ
คุยกันต่อ
อ๋อที่คุยกันต่อด้วยเหรอ
อ๋อคุณต่อ
ไม่ใช่ มันต้องคุยกันต่อถึงจะอาจจะคลิกขึ้น
อ่าเข้าใจเข้าใจว่าถ้ามีโอกาสกับพื้นที่ได้คุยกันต่อก็อาจจะคลิก
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋ออย่าแอบไปคุยนะบอกด้วยอยากรู้
โอ้ดีจังเลย
เล่าเรื่องที่น่าอับอายในชีวิตของคุณหนึ่งเรื่องให้คู่ของคุณฟังโอ้โห เรื่องน่าอับอายเหรอตอนเด็กคือแบบว่าเราไปว่ายน้ำกับพี่ชายใช่ปะแล้วทีนี้เราเป็นคนที่ไม่กล้าไปฉี่หรือว่าไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้เอง
อืม
ก็บอกพี่ว่าโบพาไปเข้าห้องน้ำหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วพี่ก็ไม่เอาไม่จะว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยทนไม่ไหวก็เลยขี้ในสระว่ายน้ำ <laughs> แล้วขี้มันก็ลอยขึ้นมาในสระว่ายน้ำเว้ย น่าอายวะไม่เคยเล่าที่ไหนนะ
เรื่องน่าอับอายน่าจะตอนเด็กๆเลยเหมือนกันตอนนั้นไปห้างประตูห้างมันจะเป็นประตูแบบผลักเข้าผลักออก
เออ อ่า
แล้วผมคิดอะไรอยู่ไม่รู้เอามือไปสอดตรงร่องประตูอะแล้วประตูหนีบ
อืม
หนีบแบบหนีบแน่นอะไรอย่างนี้เลย
อืม
ไม่กล้าร้องเพราะกลัวคนเขาหันมามอง
โอ้ ย
ก็เลยกั้นกั้นจนทนไม่ไหวอะต้องเรียกพ่ออะไรเงี้ยเรียกพ่อเรียกแม่
อยู่กัน อ่าโอ้ คงคอนเซปต์แบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโตนะ
ใช่
สมมติพี่เติ๊ดไปเดทแรกอย่างเงี้ย
อืม
พี่เติ๊ดกล้าแชร์ไหม
กล้านะ
บนเดทแรกอย่างเงี้ย
กล้านะ
กล้ากล้าใช่มันอาจจะเป็นคำถามที่อยู่ข้างหลังแล้วนะสมมติ36คำถามใช่ไหมมันน่าจะอยู่แบบข้างหลังหน่อยเหมือน
แชร์ได้ใช่ไหมคะ ปลอดภัยค่ะใช่
เป็นไปได้
เริ่มเกิดการสนทนามาระดับ
ใช่
จริงจริง
หนึ่งแล้วแบบ
คือมันน่าจะอยู่กลางๆหลังๆไง
คำถามการเรียงมีสิทธิ์ถ้าเป็นคำถามแรกเลยนี่ตลกเลยนะ
อะไรวะเนี่ย ใช่ใช่
ลองพูดหน้าอายของคุณสิขี้แตก
ใช่เพราะคำถามมันจะไล่ระดับความดีใช
อ๋อ่
เออมันจะ make sense ที่มันอยู่ข้างหลังนะ
อย่างนี้เนี่ยใช่ใช่เติ๊ดแม่งไม่ธรรมดา
บอกสิ่งที่คุณชอบเกี่ยวกับคู่ของคุณในตอนนี้ณตอนนี้เลยใช่ไหมเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด
โอเคณตอนนี้ ความน่ารัก
เฮ้ย
ครับ
หมายถึงหน้าตาหรือนิสัย
รวมๆกัน
เออ โอเค
ครับผม
เขินเลย
อุ้ยนี่แล้วประกาศก็บอกเป็นคนดูแลง่ายใช่ไหมตอนนั้นเนี่ย
เขินเลย
อะไรคือเรื่องที่คุณคิดว่ามันจริงจังเกินกว่าจะมาล้อเล่นน่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวของคนคนนั้นสมมุติว่าเรามีนิสัยอย่างนี้เพื่อนมีนิสัยอีกแบบหนึ่งเราก็ไม่ควรจะไปแบบ
บูลลี่อย่างเงี้ย
บูลลี่เขาอะไรเงี้ยการบูลลี่ทุกเรื่องเลยผมว่าไม่ควร
ของเราเป็นความรู้สึกเราไม่ควรเอาความรู้สึกของคนมาล้อเล่น
อืม
อืม นั่นแหละ
บอกปัญหาส่วนตัวของคุณและขอคำแนะนำจากคู่ของคุณว่าจะรับมือกับปัญหานี้ยังไงและถามคู่ของคุณว่าจะรู้สึกยังไงต่อปัญหานี้น่าจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนมากจะไม่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือถ้าเรายังไม่ถึงที่สุดอะไรเงี้ย
อืม คือจริงๆเราก็เป็นคนขี้เกรงใจเหมือนกันแต่อาจจะไม่เท่ากับเชนก็ได้บางทีเราไม่ต้องแคร์ความรู้สึกของทุกคนบนโลกใบนี้ก็ได้อะคือแคร์ความรู้สึกของตัวเองก่อนถ้าเกิดว่าเราแบบรับมาทั้งหมดแล้วเรารู้สึก fail เองอย่างเงี้ยคนที่แบบว่าเสียสุขภาพจิตมันก็คือตัวเราเองอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่ารักตัวเองก่อนเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ดีนะหนูว่าดีมาก
เรื่องของเราใช่ปะเราเป็นคนค่อนข้างขี้หึงอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เราเออนั่นแหละมีคำแนะนำไหม
น่าจะเริ่มต้นด้วยการคุยมากกว่า
คุยกับคู่ใช่ไหม
คุยกับคู่นั้นใช่คุยให้รู้เรื่องไปเลยไม่ก็เป็นความเขาเรียกอะไรความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
อ่า
ถ้าเป็นข้อเมื่อกี้อะถ้าเชนตอบว่าแบบปัญหาของประกาศแบบง่ายมากเลยก็คบเราสิไม่ต้องขี้หึงเลย
เขื่อนไม่ได้พูดไหม เธอจะไม่ได้หึงอีกต่อไป
ใช่เพราะเราอะเงียบแล้วก็ใจดีแล้วเกรงใจด้วยอุ๊ยว่าคลิกเลย
อันนี้จบแล้วนะคะสำหรับคำถามซึ่งหลังจากทดสอบเสร็จปุ๊บก็จะมีการจ้องตากันต่อ4 นาที
อ๋อ wrap up เหรอ
อ๋อไม่พูด
wrap up ด้วยสายตาเหรอ
จ้องตากัน4 นาที ใกล้กันหน่อยไหม
ทำไมต้องมาทำอะไร
โอเค
หนึ่งสองสาม
นั่นไง
อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว
นี่ไง นี่ไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เหมือนแข่งแบบว่ากั้นหัวเราะอยู่อะตอนเนี้ย
นี่มันคิดว่าเล่นเกมมานะเนี่ย
เริ่มเป็นการแข่งขันแล้วสิ
เฮ้ยอยาก
ไม่ได้ขำเลย
เออ หมายบอกตัวเอง
อ๋อ
น่ารัก ทำดีมาก ตั้งแต่ทำมาดีสุดเลย ดีสุดเลย
แล้วเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเชน
ตอนนั้นรู้สึกไงอ่ะ
ก็เขิน
เขินใช่ไหม
เขินครับ
มันต้องไปถึงจุดที่ไม่เขินแล้วดิเพราะมัน4 นาทีแล้วเว้ย
เขินเรื่อยๆเลย
จริงๆแล้วไอ้4 นาทีเนี้ยมันก็ไม่มีคำตอบเหมือนกันแต่มันให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะอย่างน้องเชนไปเกี้ยเขาก็เขินแล้วเขาก็หลบสายตาอย่างเงี้ยครับเพราะจิตใจเรารู้นี่ว่ามันคืออะไรแต่ร่างกายเราปฏิกิริยาเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
เอาจริงๆถ้าเป็นพี่อ่ะเจอแบบน้องๆผู้หญิงมาจ้องตาอย่างเงี้ย
อะไรพี่อะไรอะไรดีๆนะอะไร
พี่จะถามเลยถามน้องผู้หญิงคนนั้นเลยว่าที่เธอต้องการอะไรจากฉัน
สำหรับสองคนนี้คิดว่ามีโอกาสจะพูดคุยกันต่อไหมสำหรับคนที่ลักษณะประมาณนี้
ไม่จำเป็นต้องเราไม่จำเป็นต้องเชนก็ได้ใช่ไหมก็โอเคอยู่นะคือเราบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วอะว่าเราชอบคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ย
ใช่ อื ม
แล้วดูไม่เจ้าชู้ด้วยอะ
ใช่ครับ
อืม
ก็ถ้าผมก็น่าจะมีโอกาสพัฒนาต่อ
ทำไมอะทำไมอะ
ก็ มันก็
ตรงสเปคไหม
ใช่มันมีความคล้ายในระดับหนึ่งอาจจะพัฒนาต่อกันได้ครับผม
ตัวโยจะหลุดเฟรมแล้วค่ะ กลับเข้าไปค่ะ ยิ่งคุยยิ่งถอย
แต่แปลว่าทำให้เห็นแล้วว่า36คำถามเนี้ยเชื่อมสะพานให้มันมีโอกาส
ตีด
connect กัน
อืม
ใช่
น่าสนใจ
น่าสนใจมากค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดท
พรุ่งนี้หนูใช้เลย
ใช้เลย
<laughs> พอดีเลย
พรุ่งนี้ไปเดทก็ใช้เลย
ก็พี่คิดว่าทำให้รู้จักกันมากกว่าออกไปกินข้าวทั่วไป
อืม
จริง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 
อ่ะอันนี้มันเป็น deep talk ที่เหมือนกับเราอาจใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะเพื่อรู้จักกันขนาดเนี้ยแต่อันนี้แบบ
จริงจริง
อาจจะตัดสินใจได้ระดับหนึ่งนะว่าจะลองไปต่อไหมหรือจะเลิกกันตรงนี้เลย
เพราะที่สำคัญการไปเดทหรือการมีแฟนอย่างเงี้ยเหมือนสังคมสร้างมาให้เสร็จแล้วมันต้องเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อืม
คำถามพวกเนี้ยเหมือนมัน deconstruct ทุกอย่างแล้วเปิดให้มนุษย์เป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หนูว่าดีนะดีมาก
ไม่ธรรมดาเว้ย
ดีป่ะ
สุดยอดเลยน้องหมวยไม่ธรรมดา
นมเมจิแลคโตสฟรีก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
อ้าว
นี่ <laughs>
อยากให้ทุกคนมาลองเมจิแลคโตสฟรีสูตรไม่มีแลคโตสนะคะให้คุณตกหลุมรักตั้งแต่แรกดื่มสบายท้องและได้ประโยชน์เต็มๆเลยค่ะติดใจจนไม่ต้องกลับไปดื่มนมแบบเดิมๆอีกต่อไปเลยนะคะ
สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ 7-Eleven แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับต้องขอบคุณน้องเขื่อนอาหมวยด้วยนะครับที่แวะเวียนมานะ
ขอบคุณครับ
โอ้
ครับอยากชวนมาอีก
ขอบคุณ ชวนมาอีกเดี๋ยวชวนมาอีก
ได้เลยยินดีเลยฝาก Instagram กับ YouTube นะครับเขื่อนดนัยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่กับวงโทเกปินะครับก็คือชื่อเพลงเปลี่ยนไม่ได้
ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีใครทั้งนั้นไม่มีวันเปลี่ยนหัวใจ
แล้วซิงเกิล2ชื่อเพลงเจ้าชู้กำลังจะออกวันที่17แล้วนะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เทพลีลา เทพลีลา